สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาที่พบบ่อยในเด็กวัยเรียน การช่วยเหลือและการป้องกัน ของเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย ปัญหาการเรียนทำให้เด็กขาดความเชื่อมั่น รู้สึกว่าตนเองทำไม่ได้ ไม่มีความสุข หลายครั้งก็อาจถูกผู้ใหญ่รอบตัวดุด่าว่ากล่าว ผลที่ตามมาคือ ขาดแรงจูงใจในการเรียน ไม่อยากเรียนรู้ สิ่งกระตุ้นที่ทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านการเรียน หนึ่ง ร่างกายแข็งแรง มีความพร้อมทางด้านร่างกาย อวัยวะรับสัมผัสทำงานได้ดี สอง สมองสามารถรับรู้ข้อมูลได้ดี โดยมีการทำงานประสานกันดี ไม่สับสน แยกข้อมูลเข้ามาพร้อมกันออกจากกันได้ สาม สติปัญญาที่ดี ไม่มีภาวะปัญหาสติปัญญาบกพร่อง สามารถประมวลผลข้อมูล มีกระบวนการคิด การสร้างความทรงจำ และการวิเคราะห์ได้ดี สี่ สมองสามารถแปลผลข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือ ผสมคำ และทำความเข้าใจความหมายได้ ห้า กล้ามเนื้อที่สามารถทำงานตามที่สมองสั่งการได้ เช่น เขียนหนังสือได้ กล้ามเนื้อมือทำงานคล่องแคล่ว หก มีแรงจูงใจ อยากเรียน สนุกกับการเรียนรู้ คือมีอารมณ์ที่ดี ไม่มีภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือปัญหาอารมณ์อื่น ปัสสาวะรดที่นอน ปัสสาวะรดที่นอนนั้นจะดีขึ้นตามวัยเมื่อเด็กโตขึ้น โดยอายุ ห้า ปี เด็กร้อยละเก้าสิบเก้า จะสามารถควบคุมการขับปัสสาวะในตอนกลางวันได้ ร้อยละแปดสิบ จะควบคุมการขับปัสสาวะในเวลากลางคืนได้ และเมื่ออายุ หก ปี เด็กร้อยละเก้าสิบ จะสามารถควบคุมปัสสาวะในเวลากลางคืนได้ หลังจากอายุ หก ปีขึ้นไปทุกๆปีประมาณร้อยละสิบห้า ของเด็กที่ยังมีอาการปัสสาวะรดที่นอนก็จะมีอาการดีขึ้น ปัญหาด้านอารมณ์และการปรับตัวยากไม่มีเพื่อน ปัญหาด้านอารมณ์พบได้บ่อยในเด็กวัยเรียน ส่วนใหญ่เกี่ยวกับปัญหาปรับตัวยากไม่มีเพื่อน ไม่มั่นใจ วิตกกังวลง่าย หรือซึมเศร้า แยกตัว เป็นต้น สาเหตุมักมาจากขาดการฝึกฝน ทำให้ขาดความสามารถที่ควรมี ประสบการณ์ไม่มั่นใจ ขี้กังวล โรคซึมเศร้า โรคออทิสติก พื้นอารมณ์ หรือนิสัยเดิมที่ชอบแยกตัว พ่อแม่ขี้กังวล การเลี้ยงดูที่เข้มเกินไป วิธีการช่วยเหลือ หนึ่ง สร้างความคุ้นเคยเป็นกันเองและจัดกลุ่มเพื่อนให้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม สอง ชวนเด็กคุยให้เด็กเล่าเรื่องที่วิตกกังวล สาม ชวนให้เด็กคิดหลายๆด้าน มองทางที่ดี กระตุ้นให้เด็กคิดหาทางออกด้วยตนเอง สี่ ฝึกให้เด็กเผชิญความกลัวทีละน้อย ห้า ลดการล้อเลียน การขู่ การดุ ที่ไม่ได้ผล หก ฝึกการผ่อนคลายตนเอง และการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เจ็ด ฝึกสมาธิ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลปัญหาที่พบบ่อยในเด็กวัยเรียน การช่วยเหลือและการป้องกันของเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ